ถ่ายรูปผี ให้ผีผ่าน
ถ่ายรูปผี motion sensor
motion โอ้ น้ำดำ
ซิงค์ดำ
เนี่ยมึงปะทะกันเหรอวะ
แมรี่ทอมสัน
ยากด้วย
นี่เหรอ
ยากตรงถ่ายรูปผีเนี่ย โอเค flashlight ไปคนละอัน
สว่างขึ้นมาหน่อยไอ้ขี้โคตรมืดเลย
โอเคพร้อม พร้อมที่จะลุยกับเรามานานแล้วฮ่าฮ่าโย
กระโดดไม่ได้อ่ะ อุ้ยบ้านไม้อีกแล้ว
ฮ่าฮ่า ยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับ
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่มันบ้านพี่แซมนี่หว่าใช่ไหม
คอหักแน่เลยว่ะ เพิ่งซื้อไฟฉายมาด้วย
ไม่ดีเรายังไม่ตายดิ
มัน เอ้ย มันเป็น อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันเรื่องนี้ Cabin in the Woods ป่ะวะเนี่ย
โอ้ยมารังแกคน
Cabin in the Hood
เก่า
อืม ไม้กางเขนเอาไปเผื่อ
บาปกรรมลงโทษ
ก็สว่างหน่อยกี่โคตรมืดเลย
ใช่ไหม
เออ ดีขึ้นมาหน่อย แต่แกอันนั้นนะมันก็ได้อารมณ์อ่ะ มันได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งอ่ะ
มันโหด
พี่ปอเล่นดาบใหญ่ใช่ปะปอเคยได้ลองไอ้นี่ยังฟอสคาร์
ถ้าจะให้ได้อารมณ์กว่านั้นต้องถือเทียนพี่
ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
เทียนร้อนอ่ะ
ครับ
แม่งมีมาแบบเป่าเทียนทิ้งได้ด้วยนะ
มันแรงขึ้นนะหรือว่า
เอามันมีถือเทียนได้ด้วยเหรอ
ที่มีถือเทียนนะที่มันให้ซื้อให้
เราใช้ฟอสคาร์
candle อ่ะ
อ๋อ
ดับแล้วก็ต้องใช้
และถ้านั่งเทียนน่ะ
อะถ้านั่งเทียน นั่งเทียนต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อ
นั่งเทียนเขียน
โอ้
ก็ต้องนั่งเทียนเขียน อะไรวะ
smudge stick ไม่ต้องใช้หมดแล้วของอ่ะไป
motion sensor มายัง
หมดแล้ว เนี่ยทำเป็นกระพริบเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปแล้วเจออีจินอย่างตาเมื่อกี้เดี๋ยวจะร้อง
แค่เช็คเฉยๆ
โอเค
เอา
thermo
อ่ะกูเก็บละ
ก็
เอาเหมือนเดิม
พร้อม
เอากล้องไปนะ
ready ready go บรรยากาศที่แสนอึดอัด
เฮ้ย นี่เชือกอะไรอ่ะ มันผูกคอเหรอ
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าคนโบราณบอกว่าอยู่ในที่มืดอย่าทัก
เนี่ย มันคืออะไรอ่ะชาย
มันเอาไหลชนสัตว์
เสียงใครปิดประตู
พี่แซม แซม
เนี่ย ตอนแรกมองมาไม่มีนะ
ดักแมลงพี่ ดักแมลง
อ๋อเหรอ
เออก็บอกว่าอยู่ บอกว่าเจออะไรอย่าทัก
อ๋อ พี่ลืมถือไอ้นี่ EMF
ห้องช่าง ห้องช่างไม่มี
ถ้าให้ฉันอยู่กับเธอ
ใคร 13
ลืม
14
ข้าวของเรา
เก้าอี้
รูปถ่ายเขาน่ากลัวเลยวะ
อี้ไม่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 
มาสองคนแล้ว
เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มันลึกจังวะ จะหาทางออกถูกไหมเนี่ย ห้องนอน
มาสองคน
มีกระต่าย
ถ้าเมื่อไหร่บาลีออน
ตุ๊กตาเสี่ยงทายพี่อยากลองโยนดูไหมจะได้รู้ว่าผีมันล่าใคร
ไม่ไอ
ตามหลัง
ไม่เป็นไรจ้า อุ้ยเสียงประตูโคตรดังเลย
ห้องไฟอยู่อย่างลึก
ได้ได้ ได้ มาอาทิตย์หน้า
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำ นี่ไงโถส้วมดำ
ตอนนี้ยังไม่เจออะไร ไม่ใช่ เออมันบอกน้ำดำใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
วิ่งอะไร
อ๋ออาทิตย์หน้าเอออาทิตย์หน้า
ใช่
โอเค
มันอีเวนต์ทุกอย่างอีกรอบนึงด้วย
ไม่เห็นดำเลย
มันยังไม่โผล่ตัวออกมา
น่าจะใช่
ซีกนี้ไม่มีอ่ะปีกนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ห้องซักผ้า
13 14โอ้โหบ้านมันเยอะไปไหนหลังมันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
มีหลายห้องด้วย
มีชั้นบนอีก ตุ๊กตาเต็มบ้านเลย
ต้องเป็นผีเด็กเปล่า
15 14 ชิบหายแล้วถ้าเรายังหาไม่เจอเราเดือดร้อนแน่พี่
เฮ้ยชายรอพี่ด้วย
เนี่ย ขอแต่ก็จะรู้จัก ESP9
อุ้ยมีเสียงแมว
ฉากมันฉากมันยาว
แมว
แมวที่บ้านกัดกัน
เฮ้ยห้องเรายังไม่ได้เปิด อ๋อเปิดออกไปนอกบ้าน
ใช่เหรอ
งงงงทางหมดแล้วเนี่ย
ไม่นั่นไม่ใช่ทางออกนอกบ้านนี่หน้าบ้านอยู่นี่ทางนั้นเรายังไม่ได้เข้านะ
ไม่ ทางนั้นก็มีทางออกหลังบ้าน
ใช่เหรอ
ดูมันออกหลังบ้านได้ ชั้นสองเลยพี่
ไปอยู่
เหรอ เอพีเนส เอพีเนสม่วงมัน
ห้องนี้ไม่มี
เอพีเนสขาวขาวมันก็ยาวอยู่นะยาวกว่าเอพี
ห้องนี้ไม่มี
ไม่เข้าประตูไปดูก่อนเหรอ
เนสขาว
หืม
เผื่อมันเป็นห้องน้ำนี่ไง
มีอีกเหรอ
ว่ะลืม
นี่ไงห้องนี้ก็มีประตูตู้
กระดูกเจอกระดูกถ่ายรูปที
ไหน
ไอ้งูน้ำอ่ะนะ
ห้องนี้
ห้องนั้นมันยังมีอีกห้องหนึ่งนะยังไม่ได้เปิดไปดูนะ ไหนกระดูก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่เหรอ
โอเค
อืม
จำไว้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บกลับ
ไม่ไปเช็คห้องนั้นก่อนเหรอ
5 6 5 9 5 8 5 6ชิบหายผีเด็กอีกแล้วมั้งเนี่ยกู
ไม่ดังเลย
8 6 6 13 5 4 5
เอาตาม
6
อัพเมนคีเนี่ยมันใช้ของอะไรวะ
เฮ้ยตึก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 เฮ้ย
เสียงเดิน
เห็นเป็นผีเลย
เสียงเดินใช่ไหม
เอากล้องมาถ่ายไม่ทัน
ตรงไหน เจอใช่ป่ะ
เออ
โอเค6 4 5แสดงว่าอยู่ในห้องนี้เฮ้ยมันปิดประตู เฮ้ยนี่ตรงนี้
อืม
เคเอ
โดนใช่ป่ะโดนใช่ป่ะ
ได้ได้ได้
เอ๊ะกูโยนแล้วอันเนี้ยไม่ใช้
แต่ว่าอยู่ห้องนี้ดิ
โอเคอยู่ห้องนี้แล้วถอยออกมา
เฮ้ยกำลังไปเปิด
พี่มันปิดประตูมันปิดประตู
ไปแล้วไปแล้ว
โห เกือบโดนขังแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้วคุณโมแต่จะถือไอ้ EMF อะหาไม่เจอ
ยืนมึนเลยพี่อ่ะ
เออ
ลงมาลงมาลงมาเอาของ
มันตึกตึกมาอยู่มันตึกตึกโอ้ยเฮียเอ้ย
วิ่งเอาไป save วิ่งเอาของไป
ไปกลับกลับกลับไปแล้วโชคดี
save พี่ใจเย็นๆอยู่กับผมก่อน
กลับบ้านแล้วนะ
เอาของมา เอาเกลือกับเอาไอ้นี่มา
EMF ยังไม่ได้ดังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะถ้างั้นเดี๋ยวเอากางเขนไปดักมันไว้หน้าห้องก่อน
หรือว่ากล้องไม่ต้องแล้วเพราะมันถ่ายติดผีแล้ว
เอากางเขนมา เอากล้องโยนทิ้งไปก่อน โอเคหยิบกางเขนมา
หยิบกางเขน
เอากางเขนมาไป
แล้ว
พร้อม
อีกอันหนึ่งคืออะไรวะ EMF
เดี๋ยวค่อยเอาไป
ถือ EMF อยู่อะ
เอาไอ้นี่มาก่อนเอากางเขนมาก่อน
เอามาแล้วมีไม้กางเขนกับ EMF
เร็ว ไอ้เหี้ยแสดงตัวโคตรไวแม่งจินมะเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูมาถึงกูโยนใส่เลยอะโผล่มาหากูกูโยนใส่เลยอะ
คอนพาส โกรฟได้เหรอ
Motion sensor
แล้วพี่โยน EMF ตรงนี้แล้วกันนะ
EMF
โยนไว้ข้างๆสมุดแล้วกัน
โยนไว้ สมุดอะสมุดอะ โอเคไหนนะเห็นปะแล้วก็กางเขนโยนหน้าห้องถอยมาถอยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงพรมนี่
ตรงไหน
เออนะตรงพรมเนี่ยโยนเลยโยนไว้โยนไว้โยนไว้ก่อน เอ๊นั่นแหละไปเซตของกลับมา กลับไปข้างล่าง เยี่ยแม่งดุ ดุเกิน
ได้เรื่องอ่ะ
motion sensor ใช้ปะ เกลือ
มันอะไรนะมันให้ถ่ายน้ำดำแล้วก็อะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อนจำไม่ได้ว่ะ มีน้ำดำ
เช็ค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 ก่อน
มีถ่ายรูปผี
มันน่าจะยังไม่ออกมาปะโอ้โหครบแล้วนี่หว่าครบ5 นาทีแล้วนี่
เพิ่งผ่านถ่ายดะอ๋อต้องมี motion sensor ใช่
57เหลือ57ตอนนี้เราได้อะไรบ้างแล้วเนี่ย
ได้ถ่ายรูปผีอย่างเดียว เพราะมันออกมาถี่มากเลยอะ
รูปผี
ออกมาสองรอบ
ยังไม่เจอเบาะแส เรายังไม่เจอเบาะแสใช่ไหม
เราได้ เออเราไม่ได้เลยเลย
เสียวไม่เป็นแฟนทอมค่าสมองมันลดเร็วเกิน
เอา motion ไป
แม่งมาคอมโบ2 ทีเลยเอาเกลือมา
อืม อันนี้ได้ปะ
โอเคนั่นแหละมาเลย
พี่ว่าพี่โดนหักคอแน่เลยว่ะตาย
จอนะแบบไม่ได้อัพอัพเมนอะไรเพิ่มมา
พี่ยังของไม่เยอะอย่าไปกลัว
วางหน้าบ้านหน้าห้องเลยแล้วกัน ที่
กูจะโดนขังเข้ามาในห้องกับผมหน่อย
อ่า
จะหาที่แปะไอ้ motion sensor
โอ้ย ก็ผิด
มันไม่เห็นมันจะเห็นบอกว่าเนี่ย motion sensor กูเนี่ย
วางหน้าสมุดนันนึง แล้วก็ วางหน้าผมอันนึงแล้วกันนะ วางตรงไหนที่หนึ่งดีวะ วางตรงผมตรงนี้แล้วกัน
อยู่ไหนเนี่ย ทำไรพี่แซม
หาจุดวางเกลืออยู่
motion sensor ทำงานแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ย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 
พี่เปิดวิทยุ
ทำอะไรอ่ะ ผมพยายามจะส่องหาไอ้นี่อยู่ไอ้ fingerprint
เราไม่โทรคุยกับ
เดินเข้ามาในห้องกับผมหน่อย
เราไม่คุยเหรอ
ยังขอหาเบาะแสก่อน ผมปิดไฟ
เฮ้ยไฟกระพริบ เฮ้ย
ถอย
กูตายแล้วชาย
เฮ้ยเดินหาผมตายแล้วผมอ่ะ ไม่ทัน
เหรอ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหนีไม่ทัน หนีไม่ทัน
เอาพี่ไปแล้วนะ
ตายแล้วผมอ่ะ
แล้วมันไม่มันไล่พี่ป่ะไม่ตายนี่อ๋อตาย
ตาย เฮียโหดจังเล่ากูยังไม่ทันท้าทายมึงเลยมึงตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย มันฆ่าเสร็จแล้วมันปล่อยพี่ป่ะ มันปล่อยพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูกลัวชายกูไม่ไหวแล้ว กูกลับมา ไงดีอะ
คืออะไร
โหดมากเลยมันไม่ทำอะไรเลยอะ
ยังไม่เจอเบาะแสเลย
เออเอาไงดีอะ
โอ้
พี่คนเดียวไม่ไหวอะพี่เข้าไปคงตายแน่เลย
แล้ว EMF ก็ไม่ดังตอนเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมันออกมาไล่เลยอะมันโอ้โหมันโกรธเลยยังไม่ได้ทำอะไรมันโกรธถึง10เลยอะชาย
EMF ไม่ พี่ดู Ghost Orb ให้หน่อย
ฮะ
พี่ดู Ghost Orb ให้หน่อยในรถอะมีป่ะ
มีเป็นจุดเล็กๆเออเป็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี้
มีใช่ไหม Ghost Orb อะ คือกูได้อะไรบ้างเนี่ยเกมเนี้ยคือกูจะเสียเงินฟรีใช่ไหมเนี่ย
โหโหดว่า
เดี๋ยวนะ
มันผ่าน motion sensor
กดอะไรวะดูดิ
ไอ้กี้ตอนนี้มันไล่ชายอะพี่พยายามจะแบบ ปิดตู้เว้ยเปิดประตูแม่งก็เข้าไม่ได้คือตู้มันเล็กมากเว้ย
Phantom ชัวร์ ค่าสมองลดแรงขนาดเนี้ย EMF ไม่ดังใช่ไหม
เออ
แต่ว่าถ้ามี EMF
โอ้เยอะว่ะ
ไม่ใช่อ่ะถ้า EMF Phantom มันอยู่ในโหมด EMF level 5ไง
EMF ไม่มี กดออฟมีแล้วกัน
แทบจะหวิดหัวเลยนะ
จะได้ตังค์คืนแค่10 เหรียญเองเหรอถ้าทายผีผิดเนี่ย
แม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบ
ในชีวิต
กลวงไปเลยตอนนี้
โหค่าสมองเหลือ36
เออเนี่ยเหลือ35พี่อ่ะ
เฮ้ยลดลงลดลดลดเรื่อยๆเลยนะขนาดอยู่ในรถนะเนี่ย
แล้วดูดิมันโกรธตลอดเวลาเลยอ่ะมันยังโกรธอยู่เลยอ่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ยถ่ายรูปติดปะ
ติด
โดนใช่ไหมโอเคเห็นอยู่ว่าโดน ตัวอะไรวะ
แต่จูเกลือกัน
อืม
แต่แดก
แต่กี้เห็นในกล้อง Ghost Orb แบบๆนะเป็นดวงวิญญาณเล็กๆนิดเดียวไม่รู้ใช่เปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละดีกว่าไม่มีอะไรตอนเนี้ย
ไหนขอดู
ไม่หรือแดก
มีหน้าตู้
อืม
มีแลนด์หนึ่งว่าท่าน
เสื้อผ้า Ghost Orb มีไม่ฟีด
ชายไปเข้าเป็นวิญญาณเข้าไปดูได้ปะว่ามันเขียนในสมุดไหม
เดี๋ยวเข้าไปดูให้
ใช่อ่ะ
เอาให้ผีช่วยซะแล้ว
เออให้ดวงวิญญาณไม่ไหวว่า ดุเกินยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งออกมารอบสองรอบแล้วอ่ะ
โหดเกินบ้านหลังนี้มันอาถรรพ์
ฟ็อกซี่กับโฟเกอร์
บ้านนี้โหดมากเลยผีอ่ะ
โหดทั้งชั้นล่างชั้นบนเลยไม่มีรอยเกลือ
จะได้ เขียนสมุดไหม
โหมันมืดว่ะมองไม่เห็นอะ
แต่ที่รู้ตอนนี้ค่าสมองไอ้ยค่าสมองพี่ลดลงเรื่อยๆแล้วอ่ะ32อ่ะขึ้นมา36แล้ว
มันเดินอยู่ในห้องมันเดินอยู่ในห้องผมได้ยินเสียงรองเท้าดังตึกตึกเลย
อืม
มีใครกินเสียขาดยัง
สมุดไม่เขียน
กดไม่ใช่
อุณหภูมิไม่ฟีด อุณหภูมิไม่ฟีด
หรือว่าต้องการทาน
Spirit Box ยังไม่ทันคุยเลย <laughs> แม่งเจอก่อนละนั้นทายเป็น
ดูเปิด
Spirit Box แล้วกันนะ มีรอยปะ มีรอยนิ้วมือ
ไม่มีรอยเท้า
มีรอยนิ้วมือไหม
เกลือ เกลือก็ไม่เหยียบจุดที่ผมตายไม่มีรอยเหยียบเกลือด้วย
อืมงั้นพี่มั่วละ พี่
มึงตัวอะไรเนี่ย
พี่ทายเป็นโพเตอร์เกอร์อะไรโพเตอร์กุยอะไรวะ
โหดุจัด
โพเตอร์กีดอะไรนี่ป่ะ
โห ไกไม่น่าใช่อ่ะมันไม่โหดขนาดนี้พี่
ไอ้รู้พี่เดาละพี่มันมืดแปดด้านมากตอนเนี้ย
พี่แซมลูกบอล
ไหน
พี่แซมลูกบอล
ลูกบอลไหน เฮ้ย ผี
ลูกบอลมาลูกบอลมาไงอ่ะ
ถือมาเหรอ
กูเอา
ผีชายผีชาย
กลับเถอะไปแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้เดาเลยใจเย็น
พี่เดามั่วไปแล้วแม่งไม่ไหวว่ะ
ขอเช็คก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งสงบสติอารมณ์ก่อน
ไอ้โย่ชิบหายในบ้านหลังนี้สัตว์เอ้ย
EMF ไม่ดัง
พี่เดาเป็นโปรตุเกสอะไรนั่นไปแล้ว
อ๋อ
โหดเกิน
กูไม่เข้าใจอะทำไมพอ stage 2ข้างบนมันต้องเอาบาลูน หน้าอก เออไม่
ไม่เขียนสมุด
อืมไม่เห็นสมุด
ยิงหัวมันไม่คุ้มกว่าหรอก
อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่ยิงหัววะงั้นอ่ะ อ๋อเหรอ
มี
Ghost Orb Ghost Orb
แค่อะไรนะตอนแรก ปกติ5 ทีมันถึงจะออกมาใช่นี่ยังไม่ถึง5 ทีแม่งออกมาแล้วอะไรของมันวะ
อือหือ
เออ เนี่ยแต่เวลาลงแล้วไม่ค่อยมีใครแบบตีหัวกัน
อืมอืมอื
ตั้งแต่ลงรอบนั้นน่ะที่ได้ที่ชนะก็ไม่เคยชนะอีก
ม อื
ลงกับคนอื่นก็
ม
เป็นไงได้ปะ
ไม่ได้
เดาไปอะ
นึกไม่ออก เดี๋ยวเดาแล้วกันผมจะเดาว่าเป็น Phantom
อืม
เดี๋ยวหวยออกจินขึ้นมานะกูจะขำให้ จินอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
ตายแล้วนะ
ไปกินเลย ช่างมันของเดี๋ยวหามา
ชายตายรอบที่สองอ่ะ
สองรอบติดเลยไวเกิน
ไอ้เหี้ยโหดเกินด้วย
แซมอ่ะโอ้
ใช่ใช่เวลาไปลงไปเล่นเล่นซ้ำ
จินว่ะ
ไง
Job's ready for you.